ตัว TOP OPTION ครบนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมเลยคันนี้ Yaris หนึ่งจุดสอง High ปี สิบเก้าจดยี่สิบ รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเอง สภาพเดิมๆ สวยๆ ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ออปชั่นมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto ปุ่ม Engine Start นะคะ กล้องถอยมีมาให้พร้อมเลย มีกล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ รับชมรายละเอียดให้จบคลิปนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกันนะเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นั้นนัดมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง High ปี สิบเก้าจดยี่สิบ นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยตัวท็อปสุดด้วยนะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเอง ออปชั่นเนี่ยให้มาครบเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะลูกค้า เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะลูกค้า ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานติดต่อหานัดโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ออปชันเนี่ยให้มาครบเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะ แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ ยังมีบริการเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ มีใบเซอร์การันตีออกให้นะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย เก้ากไก่บใบไม้ สามห้าสองหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมสันเหลี่ยมคมของตัวรถวิ่งเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มนะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดหรือเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ปี ยี่สิบสาม ใช้งานได้ยาวๆเลยนะลูกค้าช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้า เบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีดำนะคะ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ รถใช้งานแค่มือเดียวนะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขามีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะ เป็นโทนสีดำนะคะ ภายในคุมโทนสีดำออปชั่นจัดมาให้เต็มเลยนะลูกค้า เพราะว่าเขาได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้ปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้นะคะ ไฟหน้าเปิดออโต้ได้นะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะนี่ ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะลูกค้า มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยและเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ จอติดตั้งให้จากโรงงาน Air Auto นะคะ กล้องถอยหลังนะ มีติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยจากโรงงานนะ กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ สภาพภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรได้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีช้ำ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ ลูกค้าดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆด้วยนะสำหรับเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตู เดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลย เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูเบาะหลังพับได้นะคะ บอดี้ห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างๆเลยนั่งกันสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ พับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะ โครงสร้างรถเดิมๆเลยลูกค้าขาไม่มีชนหนักแน่นอนนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะนี่มีให้เห็นชัดเจนเลยนะเม็ดอาร์ตนะคะนี่ คมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้า YARIS หนึ่งจุดสอง High ปี สิบ เก้าจดยี่สิบ นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยลูกค้าการันตีโครงสร้างให้นะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้นะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคาเนาะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นี่เลย บอดี้กว้างนะคะ มีถาดท้ายใส่มาให้เรียบร้อยมีฉากกั้นระหว่างห้อง ห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะคะ โลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆเช่นกันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ ติดกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะกล้องกล้องบันทึกหลังนะคะนี่ไม่ใช่กล้องถอยนะนี้เป็นกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังคือติดตั้งมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าชุด ซ่อมยางนะคะนี่ เขาน่าจะมีล้ออะไรอยู่ข้างล่างนะเขาก็เลยเอาชุดซ่อมยางมาไว้ให้ข้างบนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ รถมือเดียวนะคะ การใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะ เป็นผู้หญิงใช้งานด้วยนะคะ รถบ้านนะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ลูกค้าใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆแถมประหยัดน้ำมันคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะลูกค้าเป็นตัวเครื่อง พันสองร้อย เนาะอีโคคาร์นะคะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ร้อยลิตรได้นะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขทางตรงนะลูกค้า รถปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ลูกค้ามือเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ภาษีหมดอีกทีกุมภาปี หกเก้า นะพรบทางร้านออกให้มีวันตีหลังการขายให้นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปี รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้าขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะลูกค้าการันตีให้เลยนะคะรับรองว่าได้ไปใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ตรงห้องเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจน ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สติกเกอร์มอกมีเห็นเด่นชัดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานด้านข้างเดิมๆนะ คานสีด้านๆนะคะ ไม่มีรอยเงานะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเดิมเช่นกัน โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่ง คานด้านในเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิม การันตีให้เลยนะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีเห็นชัดเจน ซีลฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนเลยนะ ซีลไม่แข็งนะคะ ซีลนุ่มๆนะ จิกไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าอันนี้คือโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ การันตีให้เลย รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ อยากได้รถในในราคาที่ไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าออปชั่นมาครบๆแบบนี้ก็ต้องคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ YARIS หนึ่งจุดสอง High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ หรือเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็สามารถออกได้แล้วนะคะ ลูกค้า ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะ ลูกค้าโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ